จับเวลาค่ะ
โอ้โห
เฟรนช์ฟราย
เฟรนช์ฟรายได้
อะเค้ก
เค้กได้
โดนัท
โดนัทได้
นักเก็ต
นักเก็ตได้
ไข่เต่า
ไข่เต่าได้
วิงแซ่บ
วิงแซ่บได้
ไข่เจียวสับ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 
ไข่เจียว ไข่ม้วนได้อะ
ไส้กรอก
ไส้กรอกได้
ขนมชั้น
ขนมชั้นได้
เค้ก
นั่นอะไรนะฮะ ป๊อปอ๋อป๊อป
อ่า หมดเวลาไปก่อนเดี๋ยวเราขอวิเคราะห์คำตอบหน่อย
ไข่เจียวดักดักเหรอ
เค้กโดนัทอะไรได้หมดเลยนะเอาวิงแซบอะไรก็ได้ไข่เจียวม้วนสับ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 
ของใครใครต่อนะ
มันคือเมนูอะไรนะ nene
เริ่มมาคิดว่าถ้ามันเป็นม้วนมันก็จะดูใหญ่ไงถ้าสับสับก็จะเป็นของกินเล่น
อ่า อ๋อ
คิดเยอะคิดเยอะ
nene บอกว่า ถ้าไข่เจียวม้วนมันดูใหญ่ เดี๋ยวสับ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 ดูเป็นของทานเล่นเล็กๆลักษณะเหมือนอันนี้ไหมที่เหมือนเป็นอาหารญี่ปุ่นที่เขาสั่งกันมาที่เป็นไข่ม้วนแล้วก็เป็นเล็กๆๆที่เราแบบ
ครับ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 
เออเราก็กินเล่นนะเนาะเออเราก็กินเล่นนะเนาะค่ะได้แล้วกันนะคะได้แล้วกัน ทั้งหมดทั้งมวลนะคะในหมวดนี้นะคะ nene ทำไปได้3คะแนนค่ะ Book ทำไปได้3คะแนนค่ะ ฟอสทำไปได้ ฟอสทำไปได้2คะแนนค่ะ
สองเองเหรอ
ไม่ข้อสุดท้ายคุณตอบไม่ถูกไอ้ยคุณตอบไม่ทันไง
เอาเหรอ
เอออ่ะ หมวดต่อไปเป็น Book เลือกบ้าง
เรายกมือซะเท่เลย
ครับ
Book เลือกแล้วก็ Book เริ่มแล้วเป็นฟอนแล้วกลับมา nene นะ
อ่าได้ครับ
โอเค Book เลือกหมวดอะไรเหลือเส้นข้าวแล้วก็ของหวาน
อ่า เออ ของหวานเมื่อกี้อาจจะใกล้เคียงกับเมื่อกี้เอาเป็นเส้นแล้วกันครับ
จ้ะ เอาเป็นเส้นแล้วกัน ฉันไม่ฟังใครทั้งนั้น
อุ๊ยเส้นนี่ถือว่าน้อยนะไอ้ยบุ๊กรู้น้อย
หรอ
เออ
ลองดูดิฉันจะไม่ฟังใครทั้งนั้นดิฉันจะรอฟัง nene คนเดียว มันจะต้องมีเมนูใหม่ๆที่ GrabFood จะต้องบรรจุเอาไว้ Book ก่อนนะคะ
ครับ
เตรียมตัว
ครับ
จับเวลาค่ะ
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
ผัดซีอิ๊วหมูไม่ผัก
ผัดซีอิ๊วหมูไม่ผัก
โกเด้ง
โอเด้งโกเด้งโกเด้งได้
ผัดไทยกุ้งสด
ได้
ผัดหมี่กระเฉด
เออ
ซาลุราเมง
ซาลุราเมง
ข้าวซอย
ข้าวซอย
วุ้นเส้นก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำ
ต้มยำกุ้งราเมง
ต้มยำกุ้งราเมง
ราดหน้าหมูนุ่ม
นี่มันอะไรกันครับเนี่ย
ได้ หมดเลยนะคะได้หมดเลยเก่งกันมากเก่งกันมากๆแต่ล่างช่วยไหมเมื่อกี้ช่วยเหลือนะคะ ช่วยเหลือนะคะ ในรอบนี้นะคะ nene ทำไปได้ 3 คะแนน Book ทำไปได้ 4 คะแนน และฟอสทำไปได้ 3 คะแนนค่ะ เออนะ
ดีใจ
เกือบแพ้แล้วนะ
อะไรนะคะ
เกือบแพ้แล้ว
นี่แพ้อยู่เลย
nene บอกว่าเกือบแพ้แล้ว
ถ้าเขาตอบได้เมื่อกี้หนูแพ้เลย
เออ มันเป็นคะแนนรวมเดี๋ยวรอดูว่าในรอบสุดท้ายนะคะ
อ่า
ในรอบสุดท้ายน่าจะเป็นรอบตัดสินกันฟอสเป็นคนเลือก หมวดหมู่นะคะ อาหารที่มีขายและสามารถสั่งได้ใน GrabFood นะคะ เหลือเมนูข้าวและของหวานค่ะ ข้าวและของหวานค่ะ
ไม่ขอเลยครับ เอาข้าว
เอาข้าว เอาข้าวนะคะ ทุกคนอ่ะให้โอกาสด้านล่างได้เขียนก่อน เมนูต่างๆนะคะ ที่อยู่ใน GrabFood นะคะ สามารถสั่งได้ และยิ่งช่วงท้ายปีแบบนี้นะคะ มี GrabFood Mega Sale Mega Wish นะคะ เราลดส่งท้ายปีนะคะ 4 ต่อเลยนะคะทุกท่านค่ะ หลายเมนูค่ะ เริ่มต้นที่ 19 บาทเท่านั้นด้วยนะคะ สามารถกดเข้าไปสั่งได้เลยนะคะ พร้อมนะ เริ่มที่ฟอสนะ เตรียมตัว ไปค่ะ
ข้าวหมกไก่
หมกไก่
ข้าวผัดแหนม
ข้าวผัดแหนม
ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่
ข้าวกะเพราหมูสับ
ข้าวกะเพราหมูสับ
ข้าวกะเพราหมูคั่วกลิ้ง
กะเพราหมูกิ้ง
ข้าวกะเพราเนื้อ
กะเพราเนื้อ
ข้าวกะเพรากุ้งสับ
กะเพรากุ้งสับ
ข้าวผัดอเมริกัน
อเมริกัน
ข้าวขาหมูไง
ข้าวขาหมู
ว่าแล้ว ว่าแล้ว
อะไรเนี่ย ทำไมอ่ะมันเป็นตรงนี้ตลอดเลย
ดิฉันว่า มันไม่ได้ 20 วิหรอก มันกำหนดมาว่าเมื่อไหร่ที่วนไปที่ฟอสหมดเวลา นะคะ มาจาก